ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา กรุณากดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราด้วย กองทัพบกไทยถือเป็นหนึ่งในกองกำลังภาคพื้นดินที่มีประสบการณ์และการฝึกฝนต่อเนื่องยาวนานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การฝึกทหารของกองทัพบกไทยถูกออกแบบมาเพื่อเตรียมกำลังพลให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์การรบหลากหลายรูปแบบทั้งการรบตามแบบการรบนอกแบบการต่อต้านการก่อความไม่สงบและการปฏิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม การฝึกขั้นพื้นฐานของทหารใหม่เป็นหลักฐานสำคัญเริ่มตั้งแต่การฝึกวินัยความแข็งแกร่งของร่างกายความอดทนและความพร้อมทางจิตใจทหารจะได้รับการฝึกใช้อาวุธประจำกายการยิงปืนในสถานการณ์ต่างๆการเคลื่อนที่เป็นหมู่การพรางตัวและการเอาตัวรอดในสนามรบการฝึกเหล่านี้เน้นความแม่นยำความปลอดภัยและการทำงานเป็นทีม เมื่อผ่านการฝึกพื้นฐานแล้วทหารจะเข้าสู่การฝึกขั้นสูงตามสายงานและหน่วยที่สังกัดหน่วยทหารราบจะเน้นการรบระยะประชิดการลาดตระเวนและการควบคุมพื้นที่หน่วยยานเกราะจะฝึกการประสานงานระหว่างรถถังรถหุ้มเกราะและกำลังพลพื้นดินหน่วยปืนใหญ่จะฝึกการคำนวณเป้าหมายการยิงสนับสนุนและการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นของการฝึกกองทัพบกไทยคือการฝึกในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายประเทศไทยมีทั้งป่าเขาพื้นที่ราบพื้นที่ชุ่มน้ำและเขตเมืองทหารจึงได้รับการฝึกการรบในป่าทึบการข้ามแม่น้ำการดำรงชีพในพื้นที่ห่างไกลและการรบในเมืองที่มีพลเรือนอยู่จำนวนมากเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดความสูญเสีย หน่วยรบพิเศษของกองทัพบกไทยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติการฝึกของหน่วยเหล่านี้มีความเข้มข้นสูงครอบคลุมการกระโดดร่มการรบสะเทินน้ำสะเทินบกการจู่โจมเป้าหมายสำคัญการต่อต้านการก่อการร้ายและการช่วยเหลือตัวประกันการคัดเลือกกำลังพลจะเน้นทั้งสมรรถภาพร่างกายความแข็งแกร่งทางจิตใจและความสามารถในการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน การฝึกรวมกับกองทัพต่างประเทศเป็นอีกส่วนสำคัญกองทัพบกไทยเข้าร่วมการฝึกผสมกับประเทศพันธมิตรอย่างสม่ำเสมอการฝึกเหล่านี้ช่วยแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และเทคโนโลยีทางทหารรวมถึงยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติการให้สอดคล้องกับสากลทหารไทยจึงมีความคุ้นเคยกับการทำงานร่วมกับกองกำลังนานาชาติ เทคโนโลยีสมัยใหม่ถูกนำมาใช้ในการฝึกมากขึ้น ระบบจำลองสถานการณ์การรบช่วยให้ทหารฝึกการตัดสินใจและการวางแผนโดยไม่ต้องใช้กระสุนจริงการใช้โดรนในการฝึกลาดตระเวนและการข่าวช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงนอกจากนี้ยังมีการฝึกด้านไซเบอร์และการสื่อสารเพื่อรองรับรูปแบบสงครามยุคใหม่ การฝึกด้านวินัยและคุณธรรมเป็นอีกองค์ประกอบสำคัญกองทัพบกไทยให้ความสำคัญกับความจงรักภักดีความเสียสละและการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศทหารได้รับการปลูกฝังให้ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความรับผิดชอบและพร้อมช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ โดยรวมแล้วการฝึกของกองทัพบกไทยมุ่งสร้างทหารที่มีความพร้อมรอบด้านทั้งด้านร่างกายจิตใจความรู้และเทคโนโลยี การฝึกอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นช่วยให้กองทัพบกไทยสามารถรักษาความมั่นคงของประเทศและพร้อมรับมือกับความท้าทายทุกรูปแบบในปัจจุบันและอนาคต สำหรับวิดีโอที่คล้ายกันเพิ่มเติม กรุณาสมัครสมาชิกช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนกระดิ่ง ขอบคุณครับรอติดตามวิดีโอใหม่เร็วๆนี้